อัสสลามุอะลัยกุมครับตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเนื้อมิตรไมตรีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ราคา149 บาท
ในราคา 149 บาทเนี่ยรวมทั้งน้ำทุกอย่างสามารถเติมได้ไม่อั้น
ตัวลายที่เป็นบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านหน้าเลยใครกลัวมาทำไม่เป็นไม่ต้องห่วงนะครับนี่เขาจะมีเป็นตัวบอกพิกัดไว้บอกจุดไว้นี่ตัวนี้จะเป็นจุดรับออเดอร์บุฟเฟ่ชำระเงินจุดที่2จะเป็นลวกเส้นลวกผักนะครับจะมีพนักงานคอยให้บริการจุดที่3จะเป็นเลือกวัตถุดิบนะครับอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหยิบได้เองเลยนะแล้วก็จะมีตัวเนื้อสไลด์ที่พนักงานเขาจะคอยต้มให้เรานี่อันนี้เวลาเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็หยิบจานตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็เอาไปตรงที่จุดพนักงานก็จะมีตัวเส้นให้เราเลือก
ก็ เส้นเล็กค่ะ
ตัวเนื้อสไลด์นะครับเราอยากได้เท่าไหร่อยากกินเท่าไหร่ก็คือสามารถแจ้งกับพนักงานได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็บอกกับนี้เขานะครับว่าเราอยากจะได้น้ำที่เป็นเนื้อหรือว่าน้ำที่เป็นน้ำซุปไก่นะครับนี่อันนี้ของลีนาเลือกที่เป็นน้ำเนื้อ
อะไร ซักกันแล้วค่ะ
ตักแบบลีนาเขาเรียกว่าตักบุฟเฟ่ไม่คุ้ม
เอาที่เท่าที่กินนะอย่าเหลือนะ
นี่ระดับนี้ไม่มีเหลือถ้าหากว่ามาตั้งแต่10 โมงก็สามารถกินได้แบบเนี้ยตั้งแต่10 โมงยัน3 โมงเย็นเลย
ถ้ากินไหวก็กินไปเลย
ถ้ากินไหวก็กินไปเลยเราตักมาแบบว่าพูนๆเลยนะใครจะมาตักแบบเราอ่ะเขาก็ไม่ว่านะแต่ว่าจะต้องกินให้หมดห้ามเหลือนะนี่ที่เห็นในถ้วยเนี่ยเรายังตักมาไม่หมดนะเรายังมีแบบข้ามอันไหนที่เราไม่ค่อยอยากกินนะเรายังมีข้ามมานะอันนี้คือยังไม่หมดนะเนี่ยตัวเครื่องอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวไก่กรอบนะครับ ตัวเส้นที่เขามีให้เราเลือกเนี่ยเขาก็จะมีเส้นหมี่เขาก็จะมีเส้นเล็กเขาก็จะมีเส้นบะหมี่แล้วเขาก็จะมีตัวเส้นอะไรนะ
เส้นเล็กเส้นวุ้นเส้น
วุ้นเส้น ปกติแล้วใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วชอบเหลือลูกชิ้นไว้กินสุดท้ายนะที่นี่ไม่ต้องเหลือไว้เลยเพราะว่าลูกชิ้นเนี่ยเราสามารถกินได้แบบไม่อั้นเลยไปตักเท่าไหร่ก็ได้
นี่ของเขาจะเลือกเป็นเส้นเล็กนะแล้วก็ใส่เน้นอย่างละหนึ่งเพราะว่าเราจะได้กินหลากหลายแต่ว่ายังไม่หมดเลยนะยังตักไม่หมดลืมเกี๊ยวมึง เขาเป็นคนที่ชอบกินลูกชิ้นเนี่ยมาก แบบ ชอบมากเลย
มันคือลูกชิ้นแหละ
ลูกชิ้นสาหร่าย
อันนี้ตรงโซนเครื่องดื่มนะครับผมเขาจะมีขนมหวานให้ด้วย
นี่มีขนมหวานด้วย วุ้นมะพร้าวเฉาก๊วยอะไรเงี้ย
นี่ เขาจะหมุนหมุนสับสับเปลี่ยนเปลี่ยนมานะเขาจะมีเติมให้ตลอด
ใช่เขาบอกว่ามีผลไม้ด้วยอะไรด้วยอย่างงี้
น้ำที่เขามีนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะมีน้ำส้มมีชาแอปเปิลมีชามะนาวแล้วก็มีน้ำพีชนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเนื้อตุ๋นนะครับ เนื้อตุ๋นนุ่มมากไม่เหนียวเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสไลด์นะครับ และนี่ก็เป็นไก่นะครับเขาจะมีไก่แบบเนี้ยให้เราแบบตักได้เองเลยนะ
เป็นชิ้นๆเลยอะเนาะ
เป็นชิ้นๆเลยชิ้นเป้งๆอย่างนี้เลย
แบบ ใหญ่มาก เฮ้ยแล้วตัวกินคือเสียงไก่ร้องอ่ะไม่สงสารเหรอ
อย่าพูดดิเดี๋ยวรู้สึกผิด
<laughs>
เราขอโทษนะแต่นายมันอร่อยจริง ที่นี่เขาครบเครื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือว่าเป็นพวกเครื่องในอ่ะคือจะมีให้แบบเยอะมากมีพวกไส้เส้ยม้ามือมันมีเต็มเลย ราคา 149 บาทเนี่ยสำหรับปกติทั่วไปเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเป็นเด็กเล็กนะถ้าหากว่าต่ำกว่า 100 เซนเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 50 บาทถ้าเล็กมากๆเนี่ยราคาเนี่ยเขาจะไม่คิดเลยนะเขาจะฟรีพาลูกพาหลานมาถามที่ร้านก็ได้ว่าอันเนี้ยเล็กไหมถ้าเป็นเด็กเล็กมากๆกับแบบเบาะอะไรเงี้ยเขาไม่คิดตังค์
<laughs> จะกินเลยไงล่ะ
แบบเบาะกินไงวะ <laughs> คงไม่ได้ถึงขั้นทารกอะแต่ว่าแบบเด็กเล็กอะ
<laughs> อืมแล้วก็ผู้สูงอายุอีก
ลืมผู้สูงอายุเนี่ยข้างๆเนี่ย60 ปีเนี่ยราคาเหลือแค่ 99 บาทนี่ของเก่ายังกินไม่หมดเลยนะลีนาเดินมาเติมรอบ2บอกว่ามีเล้งด้วยรีบตรงเข้ามาเลยเนี่ย
โอ้ค่ะเพิ่งเติมใหม่
โ
เนี่ยเห็นว่าติดกระดูกอย่างเงี้ยนุกเกอร์ชอบมาก
อ้ ของนุกเกอร์เลยโหตอนแรกเห็นมีแค่แบบเนื้อตุ๋นอย่างเดียว
ใช่
หูยเล้ง
แค่นี้ตุ๋นก็อร่อยแล้ว แล้วเนี่ยโหสำหรับใครที่ชอบแพ้กระดูกอ่ะ
โอ้ สายนุกเกอร์เลยอะ
love love เลย love เลย
อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่จะแอบมาบ่อยๆ
<laughs>
อยากให้บังเขามีซุปเล้งเหลือเกินถ้าบังเจ้าของร้านดูอยู่นะครับเอาซุปเล้งมาเป็นน้ำซุปเอาไว้แบบเติมก๋วยเตี๋ยวหน่อยนะครับ
อันนี้ถ้าหมดแล้วอยากกินอีกก็ไปตักได้อีกนะเนี่ยนะ
ตักได้แบบเรื่อยๆอยู่นี่ถึง 3 โมงเย็นเลย
<laughs>
อร่อยว่ะ
ดูดิเหมือนเริ่มใหม่อันนี้ก็เหมือนเริ่มใหม่เหมือนกัน
ตัวรอบ3น้องตัวนี้รอบ2เหมือนเริ่มใหม่เลยนะเนี่ย
อะไร เริ่มฟัง
เหมือน reset ทุกอย่างใหม่แล้วก็วนเวียนมาเดจาวูอีกรอบ
โอ้โห
<laughs> ก็อยากลองแบบเย็นตาโฟไง
อยากลองไก่ไอ้ของไก่
เอออันนู้นไก่อยากลองไก่
ของซิมยาเป็นตัวน้ำซุปไก่
อืม อุ้ยนี่
ยาล รอบ 3
อันนี้อันรอบนี้มีเหลืองไม่มีเหลือง
อ๋อเส้นมันต่างกันไม่นับ
ใช่ ใช่
อ๋อเส้นมันต่างกันไม่นับ
<laughs> เริ่มใหม่หนึ่ง
ถือว่าเป็นถ้วยหนึ่ง
อะไรไม่กินอันนี้
กินไปเถอะนี่เขาอุตส่าห์ให้อย่าใจร้ายให้มาก